โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น พี่รัก เอ้ย
หน้าดินวะ
หนึ่งไลฟ์สดได้หน่อยโทรศัพท์พงอะ
เดี๋ยวดิ นั่นน่ะจัดแล้ว
นี่มันไลฟ์สดถ่ายวีดีโอ
ของเองอยู่ไหนนะ
โทรศัพท์อยู่ไหน
นี่ไง นี่
เดี๋ยวมันมีรหัสเปล่าวะ
สองสี่เก้าเก้า
เอาไม่ครบสองตัว
มาแล้วครับหนึ่งตัว
สามหก
เรื่อยๆเรื่อยๆตามไปเลย
ไอโฉมหรืออะไรวะหรือช่อนน่าจะเป็นไอช่อน
น่าจะโฉม
สองอย่างคือช่างไอ้ถูก
นั่นอยู่ไหนอะ
เฟสไง
นี่อ่ะ
เฮ้ยเฟซเฟซไม่มีสัญญาณ
เดี๋ยวขึ้นแล้วมั้งเนี่ย
เดี๋ยวค่อยลง
หลุดเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
ไหนวะ มันไหนวะวิดีโอเนี่ย
นั่นนะผมเปิดนะเดี๋ยว
อ่าวันนี้ถ่ายวันวิดีโอ
เข้าใต้ท้องเรือ
อ๋อดูคันดูคันซะก่อนดูคันซะก่อนวางท้องเรือวางท้องเรือ วางท้องเรือ นี่นี่นี่ดูหน้าดูหน้าก่อน
ตาเก็บกดมาหลายปีครับ
ดูท้องเรือนะอย่าให้เข้า
กดทางไหนวะ
อะ เดี๋ยวเข้า
เออเออ
มาแล้วครับ ไหนกด
ไลฟ์
ปีด ติดอะไรไม่รู้ปะการังเปล่า
ขยะ
ปะการังคงไม่ออกปีดปีด
ติดอะไรวะเนี่ย
ติดขยะ
นี่โอ้ นี่กูไม่ไหนอ่ะ
อย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่น
สันสู้เนี่ยเดี๋ยวตกน้ำ
เอามึงไปเยอะมึงไป มาแล้วครับ สนาใต้ท้องทะเลมาแล้วครับ
ดูด้วยเอาเอาไอ้นี่มาด้วยตะขอตะขอตะขอ
ใช่เลยตกวะ
กำลังขึ้นมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
ใช่กับหวายผมไม่มีใครแล้วเลย
กำลังมาเรื่อยๆใจเย็นใจเย็น
ไม่เขียนว่าไลฟ์สดด้วย ไม่เขียนว่าไลฟ์สดด้วย
ใส่มันอ่อนเปล่านะ
ออก
สภาพนี้ก็ไทยไทย
เนี่ย เนี่ยออก
ออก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 
เนี่ย ออก
ออก
ไหลออกวะ
ใจเย็นด้วยใจเย็น
ใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ถุงมันออกไม่ได้นะ เฮ้ยเรียกว่าถุงกระสอบมันออกไม่ได้นะออกได้ถุงปะวะ ตู้เตอร์ไหมโอ้ยโห
ผมเลย
ดู
เออ อย่าสั่นอย่าสั่น
แล้วคันก็นี่เหลือเกินนะ
ให้คันก็อ่อนเนียบเลยวะ selection สกอร์เวลา
นุ่นเรื่องต้นไม่ออก
ไอ้เก่าอ่ะ โลสิบโล
ใช่ เก่ามาทื่อมาแล้ว เป็นปลาแน่
ไม้ตัวนั้นป่ะตัวลอยน้ำอ่ะ
โอ้ยโฉมอุ้ย
เอ้ยโฉมเว้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ยขอขอซับขอซับ
อุ้ย อุ้ย
โอ้โห
โอ้โห สุดยอด
ไอโฉ
โอ
ม้
ย ใส่บิ๊กใส่บิ๊ก
ยังยังมีกันนี้โอ้ย
มาแล้วครับ
โอ้โห
โถมเต็ม
เอา
ปากเต็ม
ไหนดูหน้า
เอาเอาเอา
คำ
หน่อย
หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย
โอ้ยคนนี้กันเต็มเลยเว้ย
โอ้
สุดยอด พอเลยพี่รัก
เอ้ยนี่กำลังไลฟ์สดอยู่เนี่ย
ปิดเลย พอแล้ว
ติดมันไหนวะ
จบคลิปจบคลิป
ปิดเลยจบคลิปแล้วก็ปิดเลย
ปิดปิดดิปิดดิ
โอ้ยคนดูเพียบเลย
จัดไป
หล่อเลยถามหาไอ้โฉมไอ้โฉมมาแล้ว
โถเออวันนี้ไม่เจอได้อ่าโมจิเจอตัวจิ้วหนึ่ง
อ่าอ่าเอานะปิด
โหแล้ว ยังไงเนี่ย
ยึดเหรอ